afair อร่อยเกรดเอ by A Supachai เริ่มแล้วจ้าพี่อ้ำพัชราภามางานวันแรกทำเอาห้างแตกเลย
จ้า
งาน afair อร่อยเกรดเอ
เลย
by A Supachai ตั้งแต่วันที่
จัด
ยี่สิบหก สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน หกแปดเลยนะคะว่างานนี้พี่
บอก
A Supachai เขาคัดร้านอร่อยๆมาให้เราได้กินอีกเพียบแต่ร้านเด็ดๆร้านอร่อยมากกว่า
มี
สี่สิบ ร้านค้าใครที่อยากมาเดินงานนะคะ
ใคร
ต้องรีบมาที่เซ็นทรัลชลบุรีเลยใครที่เป็นสายกินเหมือนจอยนะคะ
ใคร
ต้องห้ามพลาดกับงานนี้เด็ดขาดใครที่อยากรู้นะคะว่าภายในงานจะมีร้านอะไรบ้างจอยจะพาไปเดินกินกันให้พุงพุ้ยไปเลยจ้ากรอบ
อ่ะ จอย หมู
by เชฟเดย์กับบะหมี่มาเฟียพี่เป๊กเขาก็มาด้วยห้ามพลาดเลยเจ๊แมนก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่งาน
และ มา
afair อร่อยเกรด เอ by A Supachai ร้านนี้เลยต้องห้ามพลาดครัวบ้านเอที่อยากลองกินครัวบ้านเอต้องรีบมาเลยจ้าเสิร์ฟให้เลยถึงที่กับชาวชลบุรีนี่เลยจ้ากับร้านฉ่ำข้าวแต่นน้ำแตงโมร้านหยกสดขนมไทยใบเตยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าร้านสิงโตขนมไทยขนมถ้วยร้านเนี้ยอร่อยมากเนื้อจะมีความเนียนละมุนกะทิรสชาติหวานน้อยสุดๆหมี่มาเฟียพี่เป๊กสัญชัยมาเสิร์ฟให้เลยถึงที่นี่เลยจ้าน้องซันกุยช่ายมหานครชอบตัวกุยช่ายทอดของที่ร้านเขามากอร่อยตอนเคี้ยวจนได้ยินเสียงแบบกรอบๆกุยช่ายร้านนี้นะคะกินแล้วเอวหวานบอกเลยเจ๊แมนก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยกล่องละแค่ยี่สิบเก้าบาทเส้นนะคะจะมีความนุ่มๆและชุ่มซอสอร่อยเจอกี่ครั้งนะคะก็ต้องแวะกินและร้านนี้นะคะจะเป็นร้านลงเรือออกเลกินหมึกบดย่างๆเส้นยาวๆร้านหมูยอร้านนี้นะคะจอยชอบมากหมูยอวชาลิสาสูตรเวียดนามไม่ใส่แป้งเนื้อหมูยอนะคะจะมีความเด้งๆเคี้ยวแล้วฟินสุดๆใครอยากกินถั่วเพิ่มโปรตีนนะคะต้องร้านนี้เลยถั่วเทพอร่อยขั้นเทพเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดบัวอบกรอบอัลมอนด์นี่เลยจ้าหมูกรอบ
และ ใคร มา และ และ จะบอก เนื้อ บะ และ จอย อร่อย กรอบ เลย ตัว อร่อย และ มากิน และ หมู ตัว สุด มีทั้ง และ
by เชฟเดย์เชฟเดย์นะคะมาเสิร์ฟมาสับหมูกรอบให้ได้กินแบบฉ่ำๆจากเมนูหมูกรอบนะคะที่ร้านเขามีบะจ่างด้วยเลยนะคะว่างานนี้ทำเอาจอยกินจนพุงพุ้ยเลยในงานนะคะมีทั้งของคาวของหวานมาแบบจัดเต็มใครนะคะที่ชอบกินขนมบัวลอยมาลองร้านนี้เลยบัวลอยเศรษฐีอร่อยจนต้องสั่งและสายหวานอย่างเรานะคะก็ต้องห้ามพลาดกับร้านเดอะโรลลิ่งพินร้านเอกอร่อยของพี่เอกชัยศรีวิชัยเขาก็มาด้วยหมูผัดกะปิสตอนี่ยังเด็ดร้านคิงออกโตปุราชาปลาหมึกไข่ทอดน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะรีบตามจอยมากินของอร่อยๆกันได้เลยงาน
วันนี้ นอก บอก ภายใน ส่วน ต้อง และ ร้าน หมู ร้าน หมึก มา ที่
afair อร่อยเกรด เอ by A Supachai พิกัดเซ็นทรัลชลบุรีชั้นหนึ่งจ้างาน
พิกัด งาน
afair อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆ
ตอนนี้เปิดไปประมาณ สามร้อย แคลแล้ว
เนี่ยถ้าอีกนานที่จะไม่ไหวแล้วนะ